สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะวันนี้จะเป็นคลิปแรกของเราก็คือเป็นหัวข้อที่หนึ่งนะคะถ้าดูในเอกสารก็จะเป็นแบบบทที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งในวิชาภาษาไทยนะคะเป็นเรื่องของพยางค์ ในบทที่หนึ่งใหญ่ๆเนี่ยเราจะเรียนจากหน่วยเล็กๆก่อนใช่ไหมคะเป็นพยางค์และคำแต่ว่าอันนี้จะเริ่มจาก หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนที่เล็กที่สุดนะคะ ส่วนที่เล็กที่สุดก็คือพยางค์แล้วก็เล็กกว่านั้นก็คือแบบส่วนประกอบของพยางค์นั่นเองมาค่ะมาเริ่มเรียนกันเลย อืมอะไรคือพยางค์ พยางค์นะคะเสียง ที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้ง เน้นๆว่าหนึ่งครั้งหรือหนึ่งแอะ นี่นะคะ วงกลมขีดเส้นใต้ทำอะไรไว้ก็ได้ให้รู้ว่ามันแค่หนึ่งแอะหนึ่งครั้ง และสิ่งที่ออกมาเนี่ยเสียงที่ออกมาเนี่ยนะจะมีความหมาย หรือ ไม่มีความหมายก็ได้ สำคัญนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบเจอข้อสอบก็จะงงเอา ทีนี้เป็นหนึ่งแอะที่มีความหมายหรือไม่มีก็ได้แต่ขอเน้นแค่ว่าต้องหนึ่งแอะหรือหนึ่งครั้งนะคะซึ่งส่วนประกอบของพยางค์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอย่างน้อยสามส่วนด้วยกันจะต้องมีเพราะถ้าไม่มีมันก็จะออกมาเป็นหนึ่งแอะไม่ได้ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนที่หนึ่ง จดตามเลยนะคะในเอกสารของทุกคนมีแล้วส่วนที่หนึ่งสิ่งที่จะต้องมีคือพยัญชนะค่ะ จะออกมาแอะหนึ่งได้ต้องมีพยัญชนะ ภาษาไทยสี่สิบสี่ตัวจำให้แม่นเชียวค่ะ ส่วนที่สองของพยางค์จะต้องมี เป็นเสน่ห์ในภาษาไทยมากๆนะคะคือสระ สระจะต้องมีเสมอ สระในภาษาไทยนี่มีสามสิบสองเสียงเลยใช่ไหมคะซึ่งการที่มีเสียงสระเยอะทำให้เราได้เปรียบเวลาเราไปเรียนภาษาที่สามหรือภาษาอื่นๆนะคะมันก็จะทำให้เราออกเสียงในเจ้าเอ่อออกเสียงคล้ายๆกับเจ้าของภาษาเพราะว่าเราค่อนข้างลิ้นอ่อนใช่ไหมคะไปดูค่ะส่วนที่สามที่จะต้องมีไม่มีไม่ได้คือ เสียงวรรณยุกต์ค่ะ ครูคะ แบบบางคนก็ทักตอนตอนสอนนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวอาจจะถามพี่ปุ้ยฝ้ายคะ ถ้าเราออกเสียงหนึ่งแอะขึ้นมาอย่างคำว่ากะเนี่ย กะ กะมีกอไก่เป็นพยัญชนะมีสระอะเป็นตัวสะกดมันก็เป็นพยางค์แล้วนี่คะไม่เห็นมีวรรณยุกต์เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องรูปการเขียนเลยนะคะจะเป็นเรื่องของเสียงกะเนี่ยมีเสียงวรรณยุกต์อะไรเริ่มนึกเริ่มจำได้แล้วใช่ไหมคะ ไปเราจะมาดูกันทีละหัวข้อกัน ทีละส่วนประกอบของพยางค์เริ่มต้นจาก หัวข้อของพยัญชนะนะคะ เสียงพยัญชนะที่อยู่ในพยางค์เนี่ยค่ะมันจะแบ่งง่ายๆเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งพยัญชนะ ต้น แบบที่สอง พยัญชนะท้ายนะคะ มีต้นกับมีท้าย พอจะเดาได้นะ ต้นก็คือมาก่อน พยัญชนะตัวแรกที่เราเขียน พยัญชนะท้ายก็คือพยัญชนะตัวที่อ่าอยู่ข้างหลัง ถ้าเราจำกันง่ายๆนะคะ ซึ่งพยัญชนะต้นเนี่ยนะคะ ก็แบ่งได้อีกสองประเภทเช่นกัน ยังไงมาดู พยัญชนะต้นแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าพยัญชนะต้นเดี่ยว มาคนเดียวเปล่าเปลี่ยวใจไม่มีแฟน เพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ใน สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะ อย่างเช่นเริ่มจากกอไก่มาตัวเดียวเนี่ยก็ใช่ละใช่ไหมคะ คำว่ากิน คำว่านอน จะเป็นกอไก่ เป็นนอหนู เป็นมอม้า เป็นงองูได้หมดเลยนะคะ ขอแค่มันมาตัวเดียวเดี่ยวๆได้ทั้งนั้น จุดๆๆมากมาย ต่อไปเป็นพยัญชนะต้นควบกล้ำ ควบกล้ำจะต้องมีแฟนติดมาด้วยนะคะ ซึ่งแฟนเนี่ยไม่ได้จะเอาใครก็ได้ เลือก เออขอโทษที เลือกได้แค่สามตัวนี้เอามาแปะติดข้างหลังได้เท่านั้น มีอะไรบ้างคะ พยัญชนะควบกล้ำมีทั้งหมดสามตัว เขียนโน้ตไว้ข้างล่างนะคะ มีควบกล้ำรอเรือ เคยไหมคะ ตอนเด็กๆ ครูให้ออกไปพูดหน้าห้อง สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนี่นี่ให้แนะนำตัว แค่นั้นก็สั่นแล้วเนาะ ตอนปสามเคยออกไปพูดหน้าห้องแล้วแบบ ดูชื่อจริงสิ ชื่อจริงพี่มีแบบเสียงรอเรือเยอะมาก กฤติการุประมาณ ถ้าออกเสียงไม่ชัดก็จะได้คะแนนน้อย แต่ถ้าออกชัดเพื่อนจะขำ เพราะฉะนั้นใครอยู่ในสถานสถานการณ์เดียวกันเข้าใจนะคะ เรามีรอเรือควบกล้ำแล้ว มีลอลิง และวอแหวน รอลวอนะคะ รอลวอทำได้ไหมลองดู จะต้องมีสามตัวนี้ที่เป็นแฟนประกบติดอยู่ข้างหลังเท่านั้น อย่างเช่นถ้ากอไก่นะคะ อย่างเช่นพยัญชนะต้นควบกล้ำกอไก่กอไก่ ถ้าจะทำให้เป็นควบกล้ำจะต้องมีอะไรมาแปะด้วย อย่างเช่นรอเรือกอรอ หาตัวอย่างคำซิที่มีแบบกอไก่รอเรือ แปะ เออเป็นพยัญชนะต้น ตระกูลกระทั้งหลาย กระติก กระติบ กระจก พวกนี้ใช่ทั้งสิ้นนะคะ กรุบกริบ อันนี้ก็ใช่นะคะ ภาษาวัยรุ่น ขอเขียนหน่อยซิ กรุบกริบ <laughs> กรุบกริบ เห็นไหมคะ ก็เป็นกอไก่รอเรือ และกอไก่รอเรือ แบบนี้ มาดู เอาที่เป็นแบบลอลิงบ้างสิ เอาที่เป็นลอลิงบ้างสิ เอาอะไรดี อืม ปอปลาละกัน เอาปอปลาอยู่ข้างหน้า แล้วก็เอาลอลิงที่เป็นพยัญชนะควบกล้ำนะคะ มาไว้ตรงนี้ ทุกคนเห็นปุ๊บ นึกออกมาคำแรกก็คือ ปลา ใช่ไหมคะ ปลา แบบนี้ค่ะ และคำควบกล้ำวอแหวนลองยกตัวอย่างสิคะ ช่วยกันหน่อย พูดคนเดียวก็เหงาๆอยู่เนาะ เอาเป็นคอควายแล้วกัน คอควายอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นแฟนกับวอแหวน เห็นแบบนี้แล้ว ถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็จะตะโกนพร้อมกัน เพราะคำที่แล้วเป็นปลาใช่ไหมคะ เขาก็จะบอก ควาย ควายใช่ไหมคะ น่ะ ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นเด็กโตหน่อยก็จะมีการพลิกแพลงจากวอแหวนแทนที่จะเป็นพยัญชนะ เปลี่ยนไปเป็นสระแทนแบบนั้นไม่ใช่นะคะ อ่ะ ควาย เน้นให้ออกเสียงอย่างคนภาคกลางไม่เอาแบบอีสาน เอาละค่ะ เราไปต่อหมดพยัญชนะต้นแล้วนะคะ ไปที่พยัญชนะท้าย หรือขีดเส้นใต้ไว้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ ต้องได้แหละ ตัว ตัว สะกดค่ะ ซึ่งตัวสะกดมีแปดมาตราด้วยกัน อย่างเช่นได้แก่ขอโทษที ได้แก่แม่กอกา แม่กอกาหมายถึงคำที่ ไม่มีตัวสะกดนะคะ มีแค่พยัญชนะต้น แล้วก็สระ อย่างเช่น หมา หมู มาในธีมของสัตว์นะคะ อะไรอีกดี ปู ปลา หมาหมูปูปลา แก๊งนี้นะคะ ไม่มีตัวสะกดทั้งสิ้น ไปต่อค่ะ แม่กง ตัวสะกดจะมีแค่งองูแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะอ่าเอาธีมอะไรดี เอาธีม เอาธีมของใช้เสื้อผ้า เสื้อผ้า กางเกง เห็นไหมคะ สะกดด้วยงองูทั้งสิ้น กางเกงอะไรที่เป็นงองูอีกดีคะ อืม อืม ถุงเท้าก็ไม่ได้ อืม หมวกก็ไม่ได้ ผ้าพันคอก็ไม่ได้ ต่างหู ต่างหูนะคะ คำว่าต่างเนี่ยใช่ ลงท้ายด้วยงองูเนาะ เดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้จะได้ไม่งง กางเกง ต่าง แต่ถ้าหูนี่ นับเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดหรือแม่กอกานะคะ มีอะไรคะ มีกางเกง มีต่างหู ประมาณนี้ ไปต่อค่ะ ลงท้ายด้วยตัวสะกดมอม้าเราจะเรียกว่าคำแม่กลม คนที่จะออกเสียงแม่กลมได้จะต้องปากปิดสนิทได้อย่างนี้ เอา เอาละค่ะ มาดู เอาหมวดอะไรดี ลงท้ายด้วยมอม้า เอาผลไม้ เอาผลไม้บ้าง คำนี้ต้องมาแล้วค่ะ ส้ม เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วยมอม้า มีอะไรอีกนะคะ ชมพู่ ชอบเลือกเป็นธีม ชมพู่ พอพานหรือฟอสำเภาคะ ระวัง ระวัง ชมพู่ แค่พอพานนะคะ ไม่ต้องทำให้ยากขึ้น ส้ม ชมพู่ แบบนี้นะคะ แม่กบ แม่กลม ขอโทษที ต่อไปเป็นคำแม่กบ แม่กบนะคะ แม่กบเนี่ยจะไม่ได้มีแค่บอใบไม้ ถ้าพอจะจำกันได้นะคะ มายกตัวอย่างคำกันดีกว่า แม่กบอย่างเช่น เอา เอาบอใบไม้ก่อนง่ายๆนะคะ อืม ลบ ลบ อย่างเงี้ยค่ะ ลงท้ายด้วยบอใบไม้เนาะ ทีนี้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ อย่างเช่นคำว่า กระกรออาฟอกราฟ ถ้าออกเสียงอย่างแบบคนที่เรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว ก็จะสามารถออกเป็น ได้ใช่ไหมคะ แต่ในภาษาไทยเวลาเรายืมคำเข้ามาเนี่ย คนไทยแต่ก่อนลิ้นเราออกเสียงสระได้เยอะก็จริง แต่ตัวพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดเนี่ย ไม่สามารถออกเสียงพวก F อะไรอย่างเงี้ย S H ท้ายคำได้เยอะขนาดนั้น เราก็เลยนับรวมเป็นคำแม่กบ คำนี้คนไทยที่ยังไม่ค่อยถนัดภาษาอื่นๆเท่าไหร่ก็จะออกเสียงว่ากราฟ ใช่ไหมคะ กราฟ นับว่าเป็นแม่กบเช่นกัน ถ้าลงท้ายด้วย for fun นะคะ มีอะไรอีก อ่ะ คำนี้ ภาษา สันสกฤตบาลีกันบ้าง รูป รูป นี่ก็นับว่าเป็นแม่กบเช่นเดียวกันนะคะ ภาพลงท้ายด้วยพอพานเห็นไหมคะ เหล่านี้ เป็นคำแม่กบทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านปุ๊บเราก็ต้องมานั่งคิดแล้วเออเสียงมันเหมือนอะไร ถ้าเหมือนบอใบไม้จับรวมเป็นแม่กบเลยค่ะ ต่อไปแม่กล แม่กลไม่ได้มีแค่นอหนูแน่นอน เพราะว่าเอามาไว้ล่างๆ อย่างนี้แสดงว่าเรื่องเยอะ อย่างเช่นคำว่าฝนก่อนง่ายๆนะคะ ลงท้ายด้วยนอหนูง่ายๆก่อน เล่นกล เห็นไหมคะ ฝน กล หรือลงท้ายด้วยรอเรือการ แบบนี้ก็ใช่นะคะ หรือลงท้ายด้วยอะไรนะคะ การ อย่างเงี้ยค่ะ มียอหญิง มีรอเรือ มีรอลิง มีรอหนู มากมายนะคะ เป็นตัวอย่างเฉยๆ แค่ถ้าเราอ่าน แล้วมันออกเสียงมันนอหนูปุ๊บ จับเลยค่ะว่านี่คือแม่กล ต่อไปเป็นแม่กกค่ะ แม่กกไม่ได้มีแค่กอไก่สะกดแน่นอนใช่ไหมคะ เอากอไก่ตรงๆไปก่อน อืม ชก เนี่ย พอเริ่มสระโอะมันก็จะสระโอะมาหมด ชก นะคะ อะไรนะอยู่บนฟ้าเป็นปุยปุย เมฆนะคะ เมฆใช้คอระฆังก็จริงๆจะนับเป็นเสียงกอไก่ เสียงมันเหมือนกอไก่เนาะ ตัวเลขค่ะ ตัวเลข กอไก่ เอ้ย เป็นขอไข่ก็นับเป็นแม่กกเช่นกันนะคะ ยกเป็นตัวอย่างไว้ ใครได้คำอื่นก็เขียนโน้ตไปเองได้นะคะ ต่อไปแม่เกย อันนี้ง่ายหน่อย ลงท้ายด้วยยอยักษ์เท่านั้น อย่างเช่นคำว่าเนย เริ่มหิวละ เนยนะคะ กาย ทราย เหล่านี้ลงท้ายด้วยยอยักษ์ใช่แม่เกยทั้งสิ้นนะคะ ตึงตึงตึง สุดท้ายค่ะแม่เกิล แม่เกิลลงท้ายด้วย วอแหวนค่ะ ง่ายๆเนาะ ลงท้ายด้วยวอแหวน อย่างเช่นมะนาว นาว เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วยวอแหวน พยางค์แรกอาจจะไม่ใช่ พยางค์ที่สองใช่นะคะ มะนาว อืม เก้า โทษที เก้า สาว พวกนี้ใช่ทั้งสิ้นนะคะ ที่ลงด้วยวอแหวน แต่ให้เทคโน้ตไปด้วยข้างล่างว่า ระวัง ระวัง คำเหล่านี้ ไม่ใช่คำแม่เกิล อย่างเช่น คำที่สะกด ด้วยสระอัว นะคะ คำที่สะกดด้วยสระอัว คำที่ สะกด ด้วย สระอัว เพราะว่าเราจะเห็น วอแหวนอยู่ข้างหลัง บางคนก็ มึนๆ นั่งทำข้อสอบอยู่มึนๆ ใช่ไหมคะ เห็นวอแหวนข้างหลังจับเป็นแม่แม่เอ่อขอโทษ เป็นแม่เกิลเลย แบบนั้นก็จะผิด อย่างเช่นตัวอย่างคำคำว่าอะไร กลัว เห็นไหมคะ มีวอแหวนอยู่ข้างหลังก็จริง แต่วอแหวนในที่นี้ไม่ได้เป็นพยัญชนะค่ะ เป็น เป็นสระ สระอัว นั่นเอง เป็นส่วนหนึ่งของ part สระนะคะ กลัว เอ่อ วัว อย่างเช่นพวกนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นจดโน้ตไว้ด้วยนะคะ พวกวอแหวนเห็นอย่างเงี้ย เป็นวอแหวนข้างหลังก็จริง ไม่นับว่าเป็นแม่เกิลค่ะ ไปต่อ ไปต่อนะคะ เราจบพยัญชนะไปแล้ว ต่อไปส่วนที่สองก็คือหน่วยเสียงสระนั่นเอง หน่วยเสียงสระของเราแบ่งเป็นสระเดี่ยวกับสระ ไม่บอกไม่เดี่ยวนะ สระ <laughs> มีสระเดี่ยวและสระประสมค่ะ มีสองอย่าง มา มาดูกันประเภทสระขอซูมอินหน่อย จะได้เห็นชัดๆ สระเดี่ยวมีทั้งหมด สิบแปด เสียง ตอนเด็กๆเราจะถูกให้ท่องเป็นคู่เสมอ เพราะฉะนั้นเวลาเขาถามว่าข้อไหนเป็นสระเดี่ยว ลองดูซิว่ามันมีคู่สั้นเสียงสั้นยาวไหม ถ้ามีเป็นสระเดี่ยวค่ะ อาอาอีอีอืออืออูอูเอเอ โอ้โห คุ้นเคยเลย แอะแอะเออเออออโอโอ พวกนี้นะคะ จับคู่ได้เป็นสั้นเป็นยาวรวมเป็นสระเออจะเป็นสระเดี่ยว และสระประสม เดี๋ยวในในใน box นี้ไว้ทีหลังนะคะ สระประสมจะมีทั้งหมดสามเสียงค่ะ มีเอีย มีเอือ มีอัว หรือที่เราท่องๆกันว่าเมีย จดโน้ตก่อน หรือที่เราท่องกันว่าเมีย เบื่อ ผัว เมีย เบื่อ ผัว เป็นสระประสม มันผสมยังไงอะคะ มันมีเยอะแยะมากมายหลายตัวใช่ไหมคะ มีหลายทิศหลายทาง จริงๆการเขียนก็ส่วนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้มีแค่แบบ R I E เนาะ อ่ะ มันมาจากสองสระรวมกันค่ะ ได้มาเป็นสระประสม ซึ่งสระเอีย สระเอียมาจากอิ บวกด้วย อา ลองพูดเร็วๆติดกัน เอีย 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 ใช่ไหมคะ ต่อไปเอือ มาจากสระอึ บวกสระอา ขอแบ่ง พูดเร็วๆสิคะ เอือ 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 สุดท้ายนะคะ สระอัว มาจากสระอุ บวกด้วย อา เป็นอัว อัว อัว ใช่ไหมคะ ทั้งสามตัวเป็นสระประสม เพราะมันคือสระเดี่ยวสองอันมาประสมกันนั่นเอง อ่า พี่ปุ้ยฝ้ายคะ แล้วอัมอัมอัมไอไอเอาที่เราท่องมาว่ามันเป็นสระล่ะคะ ทำยังไง ถ้าเรานับเรื่องเป็นเรื่องพยางค์เป็นเรื่องเสียงของมันนะคะ อัมไอไอเอาให้ไปที่ box เลยนะคะ ไปที่สี่เหลี่ยมกัน เราจะได้ take note อัมไอไอเอาตรงนี้นับเป็นสระเดี่ยวประสมกับตัวสะกดค่ะ เพราะเขียนไปเลย เพราะเป็นสระเดี่ยว บวก ตัว สะกด <laughs> ตสกตัวสะกด ยังไงคะ อย่างเช่นเอาคำสระอำมาสักคำสิคะ ดำ ดำ อย่างเงี้ยค่ะ มันมาจากดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นถูกไหมคะ บวกด้วยสระ อะค่ะ บวกด้วยสระอะค่ะ และตัวสะกดที่ว่านั้นล่ะคืออะไร ดออะ มอดำ เพราะฉะนั้นสระอำนะคะ จะมาจากสระอะบวกด้วยมอม้า แบบนี้ ไม่ได้นับว่าเป็นสระประสมนะคะ อย่าเข้าใจผิด แต่ถ้าในตำราเก่าๆเนี่ย อัม ไอ ไอ เอาเนี่ย มันจะนับว่าเป็นสระเกินนะคะ เรียกได้อีกอย่างว่าสระเกิน เทคโนตไว้ด้วย โอ๊ยโอ๊ยก็ไปเกิน ตำราภาษาไทยมีหลาย หลายเขาเรียกอะไร หลาย generation ใช่ไหมคะ เรารู้ไว้ทุกอย่างก็น่าจะดีกว่า อ่ะ สระอัมสระไอ แก๊งไอทั้งหลาย ไอไม้ม้วน ไอไม้มลายนะคะ ไอไม้ม้วนกับไอไม้มลาย มันมาจาก มันมาจากสระ อะไรผสมกับตัวสะกดอะไรคะ อะ อยู่แล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าใจ อ่ะ เราจะยกตัวอย่างเป็นคำนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ ยกตัวอย่างคำว่าชึบ ใจ ไม้ม้วน เป็นจอจานค่ะ บวกกับสระอะ และตัวสะกด จออะ ยอ ใจ เห็นไหมคะ สระไอมาจากอะบวกเสียงยอยักษ์นั่นเอง สุดท้ายค่ะ ไอนี่ถือว่ารวมกันนะคะ ไอไม้ไม้ม้วนกับไม้มลาย เป็นสระอะบวกยอยักษ์เหมือนกัน สุดท้ายค่ะ สระเอา วัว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 พยายามจะใบ้อย่างสุดชีวิต สระเอาอย่างเช่นคำว่า อืม เขา มันมาจากขอไข่ บวกกับสระ อะ สะกดด้วย วอแหวนค่ะ นี่ก็คือ สระเอานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งอัมไอไอเอาทั้งสี่ตัวนี้ นับว่าในตำราภาษาไทยเก่านะ จะเรียกว่าสระเกิน แต่ถ้าในสมัยใหม่หน่อยก็จะเรียกว่าเป็นเสียง พยางค์ที่มาจาก สระเดี่ยว แล้วก็ลงท้ายด้วยพยัญชนะตัวสะกด เสียงพยัญชนะตัวสะกดนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ไปต่อ หน่วยเสียงวรรณยุกต์ อ่ะ เมื่อกี้เราเสร็จหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือพยัญชนะและก็สระ รอบนี้เราจะมาส่วนที่สามก็คือวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์เราพูดถึงเสียงคือสิ่งที่เราได้ยินเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่เขียนอยู่นะคะ ห้ามงงกัน อย่างเช่นอ่ะมันจะมีห้าเสียงเนาะในภาษาไทย เวลาเราท่องกันตอนเด็กกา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  นิ้วโป้งกากากา มันจะนับเป็นเสียงสามัญ นิ้วชี้กากากา เสียงต่ำหน่อยเป็นเสียงเอกใช่ไหมคะ กากากา ขึ้นลงขึ้นลงนี้ เสียงแบบมีสองจังหวะขึ้นแล้วลงจะนับเป็นเสียงโทใช่ไหมคะ อยู่นิ้วกลาง เสร็จแล้วกากา เสียงสูง จะเป็นนิ้วนางใช่ไหมคะ ก็เป็นเสียงตรี และเสียงสุดท้ายที่อยู่นิ้วก้อยนี้นะคะ กา ลงก่อนแล้วค่อยขึ้น นี่ก็จะเป็นเสียงจัตวานั่นเอง เพราะฉะนั้นขอเขียนสัญลักษณ์ของเสียงไว้ด้านหลังนะคะ กา เสียงสามัญมันก็จะขีดตรงๆเนาะ ถ้าลองอ่านทั้งสามคำของตัวอย่างที่ให้มาเนี่ย ก็จะเห็นว่าเสียงของเราอะเรียบ ปลา เพลีย งาม เห็นไหมคะ มาดูเสียงเอก มันยังไงอะคะ ไม่เห็น มันบางสองอีกสองคำข้างหลังไม่เห็นมีไม้เอกเลย ไม่ได้พูดถึงการเขียน เราพูดถึงเสียงที่เราได้ยินนะคะ เสียงมันจะเป็นเสียงต่ำลงมา ยังไงอะคะ อ่านสามคำรวดแล้วจะเข้าใจ ขอใช้ pointer ไข่ เห็นไหมคะ เบียด หยุด เสียงโทนวรรณยุกต์มันจะไปทางเดียวกันเลย ไข่ เบียด หยุด เป็นเสียงเอก เสียงมันจะต่ำลง ต่อไป เสียงโทจะเป็นเสียงที่สองจังหวะใช่ไหมคะ ขึ้นแล้วลง อ่านสามคำรวดแล้วจะเข้าใจค่ะ สร้าง เห็นไหมคะ สร้าง ใกล้ ใกล้ มันจะขึ้นแล้วลง เล่า เล่า นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเขียนสัญลักษณ์ไว้เลยว่าเป็นขึ้นแล้วลงแบบนี้นะคะนี่คือเสียงโท เสียงตรีหูไปยาวเลยค่ะ ขึ้นสูงอย่างเดียว ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปขึ้นลงอะไรให้มากมาย ลองอ่านสามคำแล้วจะเข้าใจ ค้า พบ ไร้ เห็นไหมคะ ขึ้นสูงทั้งสามเลย เราก็ใส่สัญลักษณ์ไว้ว่าเนี่ยเป็นเสียงแบบนี้ สุดท้าย เสียงจัตวา เสียงจัตวาจะตรงข้ามกับเสียงโทค่ะ จะลงก่อนแล้วค่อยขึ้น ยังไง ขอเขียนไว้ก่อน ผม นะคะ ขิง เก๋า เห็นไหมเสียงมันก็จะลงก่อนเป็นต่ำแล้วก็ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นี้เนี่ยที่เรารู้ไว้ไม่ใช่อะไร เผื่อตอนไปทำข้อสอบแล้วเขาให้ mark ประโยคนี้มีคำเสียงเอกกี่คำอะไรเงี้ย เราจะได้ไป mark แบบนี้ได้เข้าใจง่ายนะคะอ่ะจบไปทั้งสามประเภทเรียบร้อย เป็นข้อสอบเรื่องพยางค์แล้วค่ะ มีทั้งหมดสี่ข้อมาสู้ๆทุกคนทำกัน ปึ๊บ ขอซูม จะได้เห็นชัด ข้อใดเป็นสระแท้ทุกคำ เอาแล้วสิ เคยเรียนแต่แบบสระเดียวสระผสม บางอย่างเนี่ยเวลาเราเจอข้อสอบที่เก่าหน่อยนะคะ สระแท้จะเป็นเหมือนกับอ่าสระเดี่ยว ก็คือมีคู่นะคะ มีคู่เสียงสั้นเสียงยาว มาดูกันค่ะ วงกลมสระที่เห็นในทุกคำเสีย อุ อิ อา เออ มีคู่ไหมอุอูอิอีอาอามีหมดเลยอะข้อนี้น่าสนใจเก็บเอาไว้ ต่อไปค่ะ อัว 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 อะ อะ นี่มีอะอาใช่ อัวล่ะ เอาไงอะ เออ เออ มันแท้ไหมอะ มีอัว จำเมียเบื่อผัวได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขอเทคโน้ตไว้เลยว่าเนี่ยมันมีสระอัว สระอัวมันมาจาก สระอะไปบวกกับ หมอม้าถูกไหมคะ ไปต่อค่ะ ปึ๊บ ทำสระอะใช่ไหมคะทออะมอทำทำมะสระอะทั้งคู่ ปราบอาโอ อัวอ่ะเจออัวอีกแล้วโอ้โห เจออัวอัวนี่ไม่ใช่ละนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ งองูกรุณานัดล่วงหน้าอืมไม่ต้องไปมากความค่ะเราเจอสระอัว เราเจอสระอัวปุ๊บ มันมีอัวค่ะพี่ปุยฝ้าย สับตัดทิ้งให้หมดแล้วก็ไปตอบที่ข้อกอไก่เลยค่ะ เป็นสระแท้ทุกคำ ชึบ อืม ไปต่อนะคะข้อที่สองค่ะสระอำเป็นสระชนิดใด สระอำเป็นสระชนิดใด เอาละสิเมื่อกี้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ แท้มันแท้ไหมคะ มันมีตัวสะกดใช่ไหมไม่แน่ใจแล้วละสิหรือเป็นสระผสม สระผสมมันมีอะไรเราท่องไว้สามคำ เมียเบื่อผัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ สระเกินอ่าคุ้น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 พี่ปุยฝ้ายบอกไปแล้วใช่ไหมคะถ้าตามตำราภาษาไทยแบบเก่าเนี่ยอัมไอเอาเนี่ยนับว่าเป็น สระเกินเพราะฉะนั้นต้องตอบข้อนี้แหละสระยืมไม่มีเอาไว้หลอกลวงนะคะ คนแบบเอ๊ะเออมันตอบอะไรดีอะไม่แน่ใจ ไปตอบมั่วสระยืมอย่างนี้ขึ้นมาก็ยุ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอบสระเกินค่ะ ไปต่อนะคะพยางค์ในข้อใดมีเสียงพยัญชนะสะกดต่างจากพวกมีเสียงพยัญชนะสะกด ฟังนะคะไม่ใช่การเขียนแล้วนะเป็นเรื่องของเสียง พยัญชนะสะกดต่างจากพวกเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านออกทุกคำ ไปกันเลยค่ะ เพชรแม่ กดเป็นเสียงดอเด็กเขียนดอเด็กไว้ ราดแม่กด จิต แม่ กด การ์ด อ่านอ่ากรุณาอ่านออกเสียงแบบไทย accent นิดนึงนะคะจะไปก๊าซอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำข้อสอบไม่ถูก คิดซะว่า ตอนนี้เป็นคนไทยที่ยังไม่ชินกับภาษาต่างชาติ เวทเห็นไหมดอเด็ก ทิศโอ้เป็นแม่กดหมดเลยฮะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะข้อควาย choice แรก อ่าคำแรกโพดไหมคะ โพดโพอย่างนี้เหรอไม่ใช่นะคะอ่านว่าโพแต่เอาไว้หลอกเห็นเห็นทอทงบางคนรีบเพราะฉะนั้นนี่ไม่มีตัวสะกดค่ะเป็นแม่กอกา พุทธดอเด็ก รัฐดอเด็ก เอาจริงๆถ้ารีบก็กาคอควายไปได้เลย แต่นี่มาเช็คก่อน สิทธิ์ดอเด็ก มิตรดอเด็ก ทาสเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายค่ะ เพราะมีคำว่าโพเป็นแม่กอกานั่นเอง ไปสุดท้าย เสียงพยางค์ในข้อใดไม่มีเสียงพยัญชนะสะกด ไม่มีนะคะ ขีดเส้นไปด้วยเดี๋ยวลืม พยัญชนะสะกด มันเขียนว่าเสียงเตรียมหลอกเราแล้วใช่ไหมคะ หรืออาจจะรูปก็ได้นะ มาดูกันค่ะ แบ่ง แบ่ง มีงองู ปัน มีมีนอหนู น้ำกับใจ น้ำกับใจไม่มีตัวสะกดตอนเขียนก็จริง แต่มันอยู่ใน มันอยู่ในเสียงค่ะ อย่างเช่นคำว่าน้ำจำได้ใช่ไหมคะอัมไอไอเอา มันขอวงกลมไว้อัมกับไอ มันมาจากสระอะบวกมอม้าไง นี่ไงสำหรับสระอัมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ละค่ะ ปุ๊บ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 ต่อไปนะคะ ข้อที่สองซื้อวัวตัวเมีย วัวตัวเมีย มีสระอือ มีอัว มีอัว มีเอีย ยังไงดี ยังไงดี เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไม่สนุก ต่อไปนะคะ ทำไมเขาไปอัมไอไอเอาเจอทุกเม็ดเจอทุกตัวนะคะ นี่ทั้งอัมนี่ก็คืออะบวกมอม้าใช่ไหมคะ ไอนี่ก็คืออะบวกยอยักษ์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ค่ะ ข้อสุดท้ายรอเวลาเลิก สระอ สระเอ สระอา ก็โอเค ไปติดที่คำว่าเลิก มีกอไก่เป็นพยัญชนะสะกด และเป็นเสียงพยัญชนะสะกดซะด้วย เพราะฉะนั้นตอบข้อ ข้อสองค่ะ ข้อสองไม่มีเสียงพยัญชนะสะกดเลย แต่ระวังบางคนเห็นคำว่าบัวเห็นวอแหวนข้างหลังเฮ้ยแม่เกิลอย่างที่บอกนะคะ ให้ระวังสระอัวไว้ เอาละค่ะ จบคลิปเรื่องพยางค์เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันใหม่บทหน้านะคะ สวัสดีค่ะ